สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเรื่องแรกจะพามาติดตามเคล็ดลับทำอย่างไรให้เรารักการออกกำลังกายจนเป็นนิสัยในขณะเดียวกันช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำการทำศัลยกรรมอย่างไรที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดทิ้งท้ายกันเช่นเคยกับเรื่องราวที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุขและมีรอยยิ้มพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ประกาศขยายเวลามาตรการที่ สิบแปด หรือ เอ็ม สิบแปด ลูกค้ารายย่อยที่มีสถานะบัญชีปกติและเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ระหว่างการใช้ เอ็ม สิบแปด ที่จะสิ้นสุดระยะเวลาความช่วยเหลือในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ให้กับธนาคารได้ตามสัญญากู้เงินให้ได้รับความช่วยเหลือต่ออีก หก เดือนหรือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ทำการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดสิบห้าของเงินงวดผ่อนชำระตามสัญญากู้เงินและลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อประกาศที่ผู้กู้ใช้อยู่ลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีทั้งนี้ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen จี เอช บี Buddy บนแอปพลิเคชัน ไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และสาขาธนาคารทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมส่งหลักฐานการได้รับผลกระทบทางรายได้จากการประกอบอาชีพ ธุรกิจ การค้า เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อให้ธนาคารพิจารณา โดยอัปโหลดผ่านทางแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen กรณีที่ลูกค้าไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคะการที่มีสุขภาพดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แล้วการที่เราจะมีสุขภาพดีได้ก็มีหลายปัจจัยเป็นส่วนประกอบนะคะหนึ่งในนั้นคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วล่ะว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดีแต่กว่าจะลุกออกมาออกกำลังกายได้เนี่ยค่อนข้างจะยากเย็นทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลที่มีหลากหลายอาจจะเรียกว่าเป็นข้ออ้างก็ได้เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมีเคล็ดลับมาฝากกันทำอย่างไรเราถึงจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายได้แล้วรักการออกกำลังกายจนเป็นนิสัยมาติดตามไปด้วยกันค่ะ
ทุกคนรู้ดีนะคะว่าการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพร่างกาย ถือเป็นพฤติกรรมด้านบวกที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ หลายๆคนก็คิดอยากที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจังดูบ้าง ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลเพราะอยากจะลดน้ำหนัก ลดความอ้วน อยากแข็งแรง อยากจะมีสุขภาพดี ถึงกระนั้นแค่คิดคิดในหัว มันก็คงดูเหมือนกับจะง่ายนะคะ แต่ว่าพอลงมือทำจริงๆเนี่ย ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอก็เหมือนเหมือนกันละค่ะ นั่นก็คือยากที่จะบังคับตนเองให้ลุกออกไปออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอได้ คนที่เคยลองมาแล้วพบว่ามันล้มเหลว อาจจะเป็นเพราะการออกกำลังกายนั้นไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ท้อแท้หมดแรงบันดาลใจไปก่อน หรืออาจจะมีเงื่อนไขหรืออุปสรรคเรื่องต่างๆที่เข้ามาขัดขวางตลอด ก็เลยทำให้การออกกำลังกายที่เคยวางแผนไว้สดิบสดีไม่เป็นไปตามที่คิด ส่วนอีกหลายต่อหลายคนค่ะ ก็ยังไม่ได้เริ่มต้นออกกำลังกายด้วยซ้ำไป เพราะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้นานแค่ไหน นี่แหละค่ะความยากของการออกกำลังกายที่หลายคนน่าจะเคยเผชิญ แต่นิสัยที่รักการออกกำลังกายนั้นไม่ได้มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดซะหน่อย มันเป็นสิ่งที่พวกเราต้องค่อยๆสร้างขึ้นมาเองค่ะ และในวันนี้เราอยากจะนำเคล็ดลับที่จะช่วยพัฒนาการออกกำลังกายให้กลายเป็นนิสัย ถ้าเกิดว่าค่อยๆปฏิบัติตามนี้ เราอาจจะกลายเป็นคนที่รักออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ แล้วทำอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยได้ในไม่ช้าค่ะ เริ่มต้นอย่างแรกจิตใจที่ต้องมีวินัยในตัวเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องเริ่มต้นหาวินัยในตัวเองก่อนค่ะ เพราะการที่จะพัฒนาการออกกำลังกายให้กลายเป็นนิสัย ไม่มีใครสามารถบังคับเราได้นะคะ จะอยู่ที่ความตั้งใจของตัวเราเองล้วนๆ แต่แค่ความตั้งใจมันไม่มากพอที่จะส่งเราไปถึงเป้าหมาย เราต้องมีวินัยที่จะควบคุม บังคับ รับผิดชอบตัวเองให้อยู่ในทิศทางที่จะมุ่งหน้าหาเป้าหมาย ถ้าหากไม่มีก็ไม่มีทางทำอะไรสำเร็จได้หรอกค่ะ เราต้องรู้นะคะว่าอะไรที่จะต้องเข้มงวดแล้วอะไรที่เราควรจะยืดหยุ่น กำหนดวันเวลาที่แน่นอนแล้วตั้งเตือนไว้ให้เหมือนนาฬิกาปลุกค่ะ การจะพัฒนาให้การออกกำลังกายกลายเป็นนิสัย เราเองนี่แหละที่จะต้องสร้างให้มันเป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรที่ต้องทำทุกวัน แทรกช่วงเวลาที่ต้องออกกำลังกายเข้ามาเป็นหนึ่งในกิจวัตรประจำวัน แล้วตั้งแจ้งเตือนไว้ให้เหมือนกับนาฬิกาปลุกที่ต้องปลุกเราตื่นนอนการที่เรากำหนดเวลาที่แน่ชัดไปเลยว่าต้องไปออกกำลังกาย จะช่วยทำให้เราทำตามลิสต์รายการสิ่งที่ต้องทำประจำวันได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะงองแงน้อยลง มีเป้าหมายที่แน่ชัดและมีรางวัลจูงใจให้ตัวเอง คนส่วนใหญ่ชอบตั้งเป้าหมายไว้สูงจนเกินไปเพราะไม่ประเมินตนเองก่อน โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้น อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายสูงเกินเอื้อมค่ะการประสบความสำเร็จกับเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยทำให้เรามีกำลังใจที่จะก้าวสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และควรจะมีสินบนให้กับตัวเองเพื่อจูงใจด้วย มันจะน่าเบื่อน้อยลง ดูน่าสนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆเพิ่มความหนัก ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มต้น ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลย อย่าเพิ่งหักดิบตัวเองนะคะ อย่าไปหักโหมออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงในช่วงแรก เพราะว่าจะมีโอกาสสูงมากเลย ที่จะทำให้รู้สึกท้อจนล้มเลิกความตั้งใจไปเสียก่อน ให้ใช้วิธีการค่อยๆเพิ่มความหนักและความนานเข้าไปทีละน้อย จะทนได้ดีกว่าค่ะหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปแล้วเมื่อปรับตัวได้ก็ค่อยๆเพิ่มเวลาเข้าไป ออกหนักมากยิ่งขึ้นใช้เวลานานขึ้น ซึ่งก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถทำมันได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง การทำให้สม่ำเสมอ ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนี่ถือเป็นหัวใจของการทำบางอย่างจนเคยชิน และกลายเป็นนิสัยในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะให้การออกกำลังกายของเรากลายเป็นนิสัยที่เราต้องทำทุกวันแล้วก็เราก็ต้องเริ่มต้นจากการทำมันซ้ำๆจนกว่าจะกลายเป็นความเคยชินแล้วติดเป็นนิสัย ไม่ใช่ทำแบบพลุบๆโผล่ๆอยากทำก็ทำขี้เกียจก็ไม่ทำเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับวินัยของแต่ละคนเลยค่ะว่าบังคับและรับผิดชอบตัวเองได้ดีแค่ไหน ถ้าเกิดถามว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน บอกเลยคุณผู้ชมค่ะ สองเดือนเป็นอย่างต่ำ หารูปแบบของการออกกำลังกายที่ชอบจริงๆนะคะ อะไรก็ตามที่ต้องฝืนใจทำ เราอดทนทำได้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็เบื่อแล้วสุดท้ายก็จะเลิกไป เนื่องจากไม่สนุก แถมยังรู้สึกทรมานอีกต่างหาก ดังนั้นให้เริ่มตั้งเป้าหมายการออกกำลังกายจากสิ่งที่เราชอบหรือสนุกจะดีที่สุด หารูปแบบการออกกำลังกายที่ตัวเองชอบ ถนัด หรือรู้สึกว่าอยู่กับมันได้นานๆ คืออะไร แล้วไปเลือกออกกำลังกายประเภทนั้นๆ เชื่อได้เลยค่ะว่าเราจะเพลิดเพลินกับการออกกำลังกายจนลืมสนใจเวลาไปเลย เลิกลีลา หยุดรีรอ ต้องทำทันที ถ้าหากมีเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน ให้ลงมือทำทันทีเลยค่ะ เลิกลีลารีรอ หรือเอาแต่ผัดวันประกันพรุ่ง คือหลายคนเนี่ยชอบรอการเริ่มต้นทำอะไรแบบนี้ในช่วงโอกาสสำคัญสำคัญ แล้วพอถึงช่วงเวลานั้นจริงๆ ไฟที่เคยแรงก็มอดแล้วก็ดับลง ความตั้งใจที่เคยมั่นใจมากๆ ก็จะหายไปกว่าครึ่ง กว่าจะดึงตัวเองให้กลับมาจริงจังได้ใหม่ ก็เสียเวลากระตุ้นตัวเองอีกการออกกำลังกายถ้าเกิดอยากทำก็ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอโอกาสหรือฤกษ์งามยามดีอะไร คิดซะว่าเริ่มเร็ว โอกาสเข้าใกล้เป้าหมายก็เร็วตามค่ะ
มีเคล็ดลับมาฝากกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกกำลังกายตามนาฬิกาชีวิตนะคะแนะนำให้ออกกำลังกายช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็นเพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เส้นเลือดหัวใจและกล้ามเนื้อในร่างกายของเราแข็งแรงแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าออกกำลังกายในช่วงนี้เนี่ยควรจะออกกำลังกายแบบเบาๆไม่ควรจะออกกำลังกายหนักเพราะถ้าเกิดออกกำลังกายหนักมากจนเกินไปอาจจะส่งผลกระทบทำให้เรานอนหลับยากในเวลากลางคืนค่ะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้า Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณจะมีคำแนะนำสำหรับการทำศัลยกรรมบนใบหน้าที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดสักครู่เดียวค่ะ
สถาบันวิทยาการผู้นำไทยจีนมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติโดยความร่วมมือมหาวิทยาลัยปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเปิดรับสมัครผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรผู้บริหารรุ่นใหม่ไทยจีนหรือวมทจรุ่นที่สี่ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง หก สาม แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ห้า สี่ หก
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
เอ๊ะพ่ออยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นู่นไง พอดมานั่งทำอะไรตรงนี้ตั้งแต่เช้าเนี่ย
ก็คือพ่อสงสัยเรื่องถ้าลาสิกขาแล้วถ้าญาติโยมคิดถึงเราขึ้นมานึกจะเป็นยังไงอะ
โอ้ยง่ายจะตายก็แค่ติดตามทางช่อง TikTok Facebook ไอ จี YouTube ของสามเณรปลูกปัญญาธรรมและ True Vision หนึ่งหนึ่งเก้า และ สามสามสาม อ๋ออย่าลืมอีกแอปหนึ่งก็คือแอป True ไอ ดี แค่นี้ง่ายจะตาย อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ เย้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าว เป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดรอรวรรณคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมที่เราสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ คุณหมอจะมีคำแนะนำเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพ ถือเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดูดี smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ เราก็พูดถึงสเต็มเซลล์แล้วก็สารสำคัญจากสเต็มเซลล์ที่เรียกว่า exosome แล้วนะคะ ก็มีหลายท่านอยากให้ ให้บ่งลงไปเลยบอกลงไปเลยว่ามันรักษาโรคอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ย exosome คือโปรตีนสำคัญซึ่งสกัดจากสเต็มเซลล์ค่ะ ก็พบว่าโปรตีนเนี่ยสามารถมากระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็สามารถกระตุ้นสเต็มเซลล์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยค่ะให้ทำงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ รู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายแบบผู้สูงอายุขึ้นอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกไม่แข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็สายตา แย่ลงปวดเมื่อยง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเอ็กโซโซมก็มาช่วยได้เพราะกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีขึ้น แต่ถ้าเผื่อ เขารายงานว่าถ้าเรามีการให้สเต็มเซลล์เสริมด้วย ซึ่งอาจจะมีการทานอะไรที่กระตุ้นให้การสร้างสเต็มเซลล์มีจำนวนมากขึ้น หรือว่าการให้สเต็มเซลล์เข้าไป drip เข้าไปเองเลยด้วยเนี่ยเข้าไปด้วยนี่ก็จะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยมีมากขึ้น จากเดิมเนี่ยนะคะสเต็มเซลล์เองเนี่ยก็มี ที่เป็นที่ยอมรับว่าสามารถเอามารักษาโรค autoimmune อย่างที่หมอบอกแล้วนะคะ แล้วก็โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับพวกเส้นเลือดต่างๆ รวมทั้งกล้ามเนื้อหัวใจที่ตายไปแล้วนะคะ โรคที่มีการอักเสบทั้งหลาย เช่นรูมาตอยด์นะคะ แล้วก็พวกโรคที่เป็นหลังจากการติดเชื้อโดยเฉพาะโควิดเป็นต้นนะคะ ไปจนถึงโรคทางสมองนะคะ เช่นหลังจากที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ไปจนถึงโรคที่มี เกี่ยวกับระบบปัสสาวะนะคะ อั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ ไปจนถึงเรื่อง เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ เกี่ยวกับแผลเรื้อรังทั้งหลายนะคะ ไปจนถึงเกี่ยวกับความงาม แล้วก็การชะลอวัยนั่นเอง แต่เพื่อ แต่ในคำว่า exosome เองเนี่ย ถ้าใช้เฉพาะ exosome อย่างเดียวก็คือมากระตุ้นให้ร่างกายเนี่ย มันเป็นโปรตีนจากสเต็มเซลล์ค่ะ ก็มาลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้น ทำให้สเต็มเซลล์เราทำงานได้ดีขึ้น ระบบต่างๆ เราก็จะมีการดีขึ้น ก็จะส่วนมากจะเหมาะกับคนที่ไม่เป็นอะไรมากมาย ชัดเจนแต่ถ้ามีโรคชัดเจนซึ่งต้องการการบำบัด อย่างเห็นผลก็ต้องบวกกับสเต็มเซลล์ด้วยกันค่ะ ให้คู่กันไปเลย ก็จะทำให้หลายๆท่านสมัยสมัยที่ผ่านมาเนี่ยได้รับสเต็มเซลล์แล้ว บางคนก็บอกว่าได้แล้วก็ ไม่ชัดเจน อันนี้จะเห็นผลชัดเจนก็คือคนที่มีโรคแล้วจริงๆค่ะ คือมีปัญหาเนี่ยพอให้ก็จะเห็นว่ามีการแก้ปัญหาชัดเจน แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรใช้แต่ exosome จะดีกว่าการที่จะให้สเต็มเซลล์อย่างเดียว เพราะ exosome เองเนี่ยเป็นโปรตีนที่ที่ สกัดออกมาจากสเต็มเซลล์นั่นเอง เป็นโปรตีนที่เป็นตัวซ่อมตัวกระตุ้นให้สเต็มเซลล์ทำงาน จึงเป็นที่มาว่าต่อไปนี้เราจะได้ยินคำว่า exosome มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าหนึ่งใช้ง่ายแล้วก็อย.
อนุมัติแล้วนะคะค่ะผ่านการอนุมัติจากอย.นี่ก็คือประโยชน์จาก exosome นะคะก็ ถ้าได้ยินก็จะเริ่มคุ้นกันได้แล้วค่ะนะคะดร.อรวรรณอัศจรรย์แห่งศาสตร์การแพทย์องค์รวม The Miracle of Holistic Healing ค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลยังคงมีคำแนะนำในเรื่องเกี่ยวข้องกับสุขภาพที่น่าสนใจอีกมากมายมานำเสนอต้องห้ามพลาดนะคะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวที่ช่วยทำให้สังคมมีรอยยิ้มและมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าหากใครได้ไปเยือนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์อย่างปายปางอุ๋งและบ้านรักไทยแล้วสะพานสวยซูตองเป้ก็ถือเป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะนอกจากที่สะพานซูตองเป้แห่งนี้จะสวยงามด้วยวิวทิวทัศน์ตามธรรมชาติและไร่นาของชาวบ้านแล้วที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของชาวบ้านด้วยค่ะ สะพานไม้ซูตองเป้บ้านกุงไม้สักอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนชื่อนี้อาจจะเป็นที่คุ้นหูของใครหลายๆคนคำว่าซูตองเป้เป็นภาษาไทยใหญ่ค่ะแปลว่าอธิษฐานสำเร็จสำฤทธิ์ผลที่มาของชื่อนี้เกิดขึ้นจากแรงกายแรงใจของทั้งพระภิกษุสามเณรชาวบ้านกุงไม้สักและคณะศรัทธาต่างๆที่ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อให้พระภิกษุสามเณรจากสวนธรรมภูสมะและชาวบ้านในบริเวณนั้นได้สัญจรไปมาทำให้เกิดเป็นสะพานไม้ไผ่กว้างสองเมตรยาวประมาณหกร้อยเมตรขึ้นนั่นเองสะพานแห่งนี้จึงเป็นเสมือนคำอธิษฐานที่สำเร็จของทุกคนที่มาลงแรงช่วยกันสร้างขึ้นค่ะ ตั้งแต่สร้างสะพานเสร็จชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์ก็ได้มีโอกาสใช้สะพานนี้ในการสัญจรไปมาเกิดเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างชาวบ้านและพระพุทธศาสนาได้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวและด้วยความสวยงามมีเอกลักษณ์ของสะพานซูตองเป้ส่งผลทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นขึ้นมาจากยอดเจดีย์ในสวนธรรมภูสมะและสาดแสงสีทองมาที่สะพาน สะพานซูตองเป้ในยามเช้าจะถูกอาบไปด้วยสีทองโดยมีสายหมอกบางๆโอบล้อมสะพานตัดกับสีเขียวสดใสของทุ่งนารอบๆสะพานเป็นภาพอันซีนอีกภาพที่หาชมได้ยากค่ะ สะพานแห่งนี้เชื่อมระหว่างหมู่บ้านกุงไม้สักและสวนธรรมภูสมะซึ่งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไม่ได้ใหญ่โตโออาอะไรแต่ที่นี่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความศรัทธา ที่วิหารประดิษฐานหลวงพ่อซูตองเป้พระพุทธรูปทรงเครื่องแบบพม่าสีทองอร่ามอยู่ด้านใน ภายในพุทธศาสนสถานสวนธรรมภูสมะ เราสามารถซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาได้ตามปกตินะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีแผ่นไม้เล็กๆพร้อมปากกาเพื่อเขียนคำอธิษฐานอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ไฮไลท์ในการไปเที่ยวที่สะพานซูตองเป้ ซึ่งถ้าเกิดไปแล้วต้องห้ามพลาด นั่นก็คือการใส่บาตรยามเช้า ตามที่เรารู้กันดีนะคะว่าสะพานซูตองเป้แห่งนี้มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเพื่อที่จะเชื่อมโยงพระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ชุมชน เพราะฉะนั้นทุกๆเช้าเวลาประมาณ หกนาฬิกา พระภิกษุสงฆ์จากสวนธรรมภูสมะ ก็จะเดินบิณฑบาตไปบนสะพานซูตองเป้แห่งนี้ สู่บริเวณหมู่บ้านกุมไม้สัก และระหว่างทางเดินบนสะพานไม้ซูตองเป้ ก็จะมีชาวบ้านคอยใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์เป็นภาพวัฒนธรรมและประเพณีที่สวยงามมากๆเลย นอกจากนี้ก็ยังถือเป็นภาพบรรยากาศที่แปลกตา หาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ กับการตักบาตรบนสะพานไม้ไผ่แบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่พกกล้องไปเที่ยวที่นี่ก็จะได้ภาพที่บอกบอกถึงความรู้สึกและความอิ่มเอมใจของชาวบ้านได้เป็นอย่างดีทีเดียว และทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้สะพานซูตองเป้แห่งนี้มีค่ามากกว่าสะพานไม้ธรรมดา ที่นี่ถือเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของชาวบ้าน คือสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือ คือสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงาม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันซีนแห่งแม่ฮ่องสอนที่ควรค่าแก่การไปเที่ยวชมอย่างมากทีเดียว สำหรับการเดินทางไปที่สะพานซูตองเป้ จากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนให้ใช้เส้นทางแม่ฮ่องสอนปางมะผ้า ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า โดยขับมาประมาณ สิบ กิโลเมตร จะถึงแยกบ้านกุงไม้สัก ให้เลี้ยวซ้ายไปทางบ้านกุงไม้สักอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เราจะเดินทางมาถึงทางแยกเข้าหมู่บ้าน ตรงเข้าไปทางขวามือตามถนนในหมู่บ้าน ทางเข้าสะพานซูตองเป้ จะเป็นทางเดินเล็กๆ ระหว่างบ้านในหมู่บ้าน นักท่องเที่ยวสามารถที่จะจอดรถไว้ได้ที่วัดกุงไม้สัก แล้วเดินย้อนออกมาอีกเล็กน้อย ก็จะถึงทางเดินเข้าสะพานซูตองเป้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ บริษัทโรงพยาบาลราชธานีจำกัดมหาชนนำโดยนายแพทย์สุรินทร์ประสิทธิ์หิรัญกรรมการผู้จัดการแถลงข่าวความร่วมมือกับบริษัท Abbott Laboratories จำกัดในงาน The Next Level of Total Laboratories Automation อีกหนึ่งความก้าวหน้าของโรงพยาบาลราชธานีในการพัฒนาระบบห้องปฏิบัติการอัตโนมัติทางการแพทย์โดยโรงพยาบาลราชธานีได้เลือกระบบ จี แอล พี System ของบริษัท Abbott ซึ่งเป็นระบบห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยล่าสุด ระบบห้องปฏิบัติการอัตโนมัติทางการแพทย์ระบบใหม่นี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องรวดเร็วแม่นยำโดยมีความผิดพลาดน้อยมากลด Human Error จนเกือบเป็นศูนย์ โรงพยาบาลราชธานีมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นโรงพยาบาลชั้นนำในแถบภาคกลางตอนล่าง ซึ่งนายแพทย์สุรินทร์มั่นใจว่าด้วยระบบห้องปฏิบัติการอัตโนมัติทางการแพทย์ระบบใหม่นี้จะช่วยทำให้โรงพยาบาลราชธานีสามารถก้าวสู่ความเป็นผู้นำได้ ดังคำขวัญที่ว่าอบอุ่นดั่งบ้าน บริการดั่งญาติในราชธานีธนาคารอาคารสงเคราะห์ขยายเวลาความช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการสินเชื่ออพาร์ตเมนต์และเป็นลูกค้าเดิมที่อยู่ระหว่างใช้มาตรการที่ สิบเก้า หรือ เอ็ม สิบเก้า ซึ่งจะสิ้นสุดระยะเวลาความช่วยเหลือในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ให้กับธนาคารได้ตามสัญญากู้เงินให้ได้รับความช่วยเหลือต่ออีก หก เดือน หรือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยให้ทำการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยร้อยละเจ็ดสิบของเงินงวดผ่อนชำระตามสัญญากู้เงินและลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้จากผลิตภัณฑ์สินเชื่อประกาศที่ผู้กู้ใช้อยู่ลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีทั้งนี้ลูกค้าสามารถลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการและยื่นเอกสารหลักฐานรายได้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้ที่ธอส.สำนักงานใหญ่และสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ